อะไรกันเนี่ย
โทษนนนน
เจ้าพี่
นนกระเทยหรือกระถางล้างตีนเนี่ย
หม่อมฉันบอกแล้วเพคะยังไงก็หนีหม่อมฉันไม่พ้นยังไงก็แล้วแต่วันนี้ต้องทำโทษเพคะ ตายแล้วพระเอกมา
ประสิทธิ์นี่ไปนอกบ่อยเนี่ย
ใหญ่ใหญ่ไหมพี่
แต่งตัวเป็นกะหรี่ฝรั่งเลยเนาะ
ใหญ่ใหญ่ที่ไหนไม่รู้
นี่เสด็จพี่ มันเกิดเรื่องอะไร
ไปแล้วที่มึงว่ากูขี้เหนียววะ
มาก่อนได้ไงนะ
ไม่มีใครหรอกมึงนี่แน่
เจ้าพี่คิดดูสิเพคะมั่นหมายไว้เป็นเวลานานแล้วก็มาทวงสัญญาอยากจะแต่งงานนะเพคะ
นี่เสด็จพี่เขาก็ทำถูกต้องแล้วเสด็จพี่ไปไปมั่นหมายกับเขาทำไมไม่แต่งงานกับเขาล่ะ
น้องพี่ก็เห็นอยู่ว่าพี่ไม่ชอบ
เสด็จพี่
พี่ไม่ชอบ
พี่ไม่ได้รักนี่
ยอมยอมไปเถอะพระเจ้าค่ะถือว่าทำบุญทำทานไป
โอ้โหจะบอกให้ยอมยอมผลทำบุญทำทานมันเอาจริง นี่น้องพี่
พระเจ้าค่ะเสด็จพี่
ตายแม่บอกให้บีบหัวนม
เราสามคนพี่น้อง มาร่ำเรียนวิชา ใกล้ถึงเวลาที่จะกลับสู่พระมหานครเพื่อไปรับใช้เสด็จพ่อและเสด็จแม่ ตอนนี้นะ พี่ตั้งใจไว้แล้วว่าพี่กลับไปพี่จะไปบริหารบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น
ขอเดชะอาชญาไม่พ้นเกล้า
ทำไม
กระหม่อมได้รับ สุภะ หนังหมาย
เฮ้ยสุพระราชสารตา
สาร
นั่นแหละขอพระองค์ทรงพระแหกตาดู
คล้ายๆจะเก่งราชาศัพท์สารเลวซะยังไงไม่รู้
สับได้ดีมาก
นี่เป็นสารมาจากเสด็จพ่องั้นเหรอ
สารเนี่ย
สารอะไรไม่ใหญ่จังไม่รู้
ฮะ
เจอไหมพระองค์
คงเป็นข่าวสำคัญเลยลงในตาโปดอย่างนั้นเลยแหละ
โนสวิตอย่าเพิ่งรับคลื่น
รีบม้วนใหญ่เลยพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
เจ้าพี่เป็นอะไรน่ะ
เสด็จพี่
ทำไมไม่ม้วน
เสด็จพี่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้กางเกงกางเกงมึงสอยดาวไง
โอ้ย เสด็จพี่มีอะไรพี่เจ้าค่ะหัวตาค้างเลือดธรรมดาก็จะไหล
สงสัยต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่พระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่
ใหญ่มากน้อง
เกิดเรื่องอะไรพี่เจ้าค่ะ
เรื่องใหญ่มาก
ใหญ่แค่ไหนพระเจ้าค่ะ
ใหญ่แค่ไหนน้องเอาไปดู
เออองค์นี้ดูนานตั้งแต่จะชอบ
เออ เป็นของเป็นของใครใช่ไหมเนี่ย
อ๋อเอาสาร
มีเจ้าของไหมเออเออเดี๋ยวขอโทษครับมีเจ้าของขอยืมไปห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
แน่พระองค์ท่านนี่ก็พลื่นนะ
จะไปเปิดดูในห้องน้ำอ่านไม่รู้เรื่อง
ทรง ทรงพระบัตรสีบัตรทะเล
เสด็จพี่แหมทั้งสองพระองค์เลยพันโตก็นี่ทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ให้เราแปลกใจ
ผมว่าไอ้ตัวนี้ไม่ถนัดดูภาพมันถนัดดูหนังพะยะค่ะ
เดี๋ยว
ฮะ
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวน้องพี่
โอ้ยพระเอกจังไร
โอ้ยอะไร จะพูดอะไรอ่ะ
ทำอะไร ไม่ว่ามันฮะ
ไปชักข้างหลังวะ
ห้ามหน่อยก็ได้
อะไรดูอะไรกัน
ทำอะไรนี่เกรงใจกันบ้าง นี่เป็นสารสำคัญของเสด็จพ่อนะแกลองอ่านสิ
อะไรเพียกกับพระองค์
สารสำคัญของเสด็จพ่อ
นนทำท่าจะหมดอารมณ์ทางเพศ
อะไรกัน
นี่หนูอย่าดูเลยเดี๋ยวใจแตกนะหนูยังเด็กอยู่ อ๋อกลับหัวกลับ
โอ้โห
นี่นี่ชอบมันไหนจ๊ะ
มองดูหลายหน้าเหลือเกินนะ ไม่ถูกใจสักหน้าเลย
เอ้า
อ้าวทำไมอะ
ทำไมอ่ะ
เสียใจคนอย่างกู
ฮะ
ไม่จะเห็นไอ้ของพันนี้แล้วจะมาตื่นเต้นแล้ว
เออ
ก็เมื่อกี้กูไปยืนเยี่ยวควานหาตั้งพักยังไม่เจอเลย
สภาพอย่างนี้
ไม่น่าส่งมาทางนี้เลยเสียดายของ
เวรกรรม
จักรพรรดิจักรพงศ์ ปิดพระนครแล้ว
อ่านนานจังเลยอะ หมุนไปไหนนักหนาเนี่ย
ทรงพระควงครั้งโอ้โห
เสด็จพี่ขนลุก
อ่านสารจบให้ประจักษ์ ใน หัวใจ
เอา เป็นอะไรคะ
หายกระดานดีดตูด
จักรพรรดิทำได้ อย่างไรเนี่ย ใจนึก
โอ้โห
จะมุ่งหน้ากลับเมืองหลวง
ไม่ได้กิน
ไม่รอรี
โอ้โห โอ้โหในขนาดนี้ นะ บ้าดิ
จะต้องตีพวกศัตรู ที่รุกราน บัดซบ
เด็กพี่เด็กพี่แสดงว่าเป็นข่าวร้าย
นี่มันเรื่องอะไรกัน
อะไรข่าวอะไรวะ
นี่ เธอ
อะไรอะไรเอาอะไรกันมาเนี่ยฮะ ดูกันอยู่ได้
สิดูทั้งวันมันก็ไม่มีอารมณ์หรอก
ฮะ โอ้กูได้แชร์
โอ้ย
โอ้ อะไร
นี่มันอะไรกัน
ไอ้ดิวนี่น่ากลัวเอาอะ
ฮะ
พระเอก
เดี๋ยวพี่น้องก็ออกรถ
เอาอะไรกัน
น้องพี่
ดูแล้วก็วิ่งดูแล้วก็วิ่ง
เกิดเรื่องอะไรอยู่ดีดูแล้วก็วิ่งไปวิ่งไป
อะไร
ฮะเสด็จพี่ อยู่ช้าไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
อ้าว
นี่นี่นี่
ไปก่อนดิ
นี่ไงทรงไม่เห็นแก่ตัว
เล่น
หลายคนน่ะ
โอ้โหก็เอา
ไม่ได้ห่วงคนอื่นเลย
เผื่อแผ่ก็ได้ผมไปก่อน
ทรงไว้เห็นแก่ตัวนะ
เวลาเขาเล่าเรื่องแล้วไม่ฟัง
เอาไอ้นี่ก็ทำเป็น
อ่านที่พ่อมันคืออะไรเนี่ยอ่านแล้วก็วิ่ง
แกไม่หีบ้าเนี่ย
ไอ้ที่มันจับของพ่อ
มึงไปจับไฝเขาทำไม โอ้ใช่ชอบไปเล่นไฝเขา
ไอ้คนก็ยิ่งจะหาเยี่ยวไม่ค่อยได้อยู่เอาซะให้หดไปอีก
พ่อมีไฝเหรอ
ไอ้เออ
โอ้โห พ่อพ่อ
เออเออเออ
ขยักขย่อนด้วย
นุ่นเครื่องบินนุ่นขึ้นไปเลย
เห็นข้อความตามจดหมาย พาย ฮึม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 
โอ้โหเหนื่อยกว่าเหนื่อยกว่าดัน
ไอ้ว่า นี่ขี้เกียจวะเนี่ย
เหนื่อยกว่าดันรถอีกพ่อ
อะไรแล้วลุ้นอีฮา ลิเกที่นี่ถ้ามาเล่นขี้เกียจร้องขี้เกียจรำไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
คนที่นี่เขาจะว่าลิเกขี้เกียจ
ใช่
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นพ่อ
เดี๋ยวสิ มันเขียนหน้าไหนล่ะ
อ้าว โอ้แล้วก็ม้วนอยู่นั่นแหละ
ก็กูก็ไม่ทันดูเขาอะ
โอ้ก็ลุ้นอยู่เนี่ย
ดูหน้าไหนก็
ดูดีๆพ่อ
สักหน้าหนึ่ง
ตายแล้วตายอะไร เมื่อกัน
เป็นยังไง
นี่เมียฉันนั่งทับของข้าวแบนแต่และแต่แต่
อ่า
มันเป็นไปได้ยังไง อะไรไม่รู้ต้องไปถามให้พวกเขาไปก่อน
เอาอีกแล้ว หลงฟังตั้งนาน
อ้าวไอ้นั่นทำเป็นจิ้งเหลนเลย อ้าว
โอ้ย
เออเนาะ
ไม่ต้องฟ้อง
กลัวแต่คนนั้นเล่นน่ากลัวเลยอะ
ดูที่อะไรนะ
โอ้โห อุ้ยเปียกหมดแล้วมึงเนี่ย อ่านให้หน่อย
แอมอ่านดิ เขียนอะไรมา
ไอ้นี่หนักวันหนัก
เออเออเออ ไม่อะไรวะเนี่ย เออเออไอ้กู
พูดเฮียอะไรเนี่ย
อย่าไปว่ามัน
ไปฝนพึ่งพร่ำเลยมาลงแล้ว
เออ เอา แน่ไม่รู้หรอกว่าข้างหลังยิ่งกว่าข้างหน้าอีก ประกาศนะครับ กระดาษชำระขาดตลาด ถ้าท่านไม่มีกระดาษก็ซื้อกระดาษทรายเบอร์ศูนย์นะครับเช็ดตูดสามวันท่านจะเห็นผลตูดของท่านจะเป็นเงางาม กะหรี่ลดราคา